หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระอาจารย์พระครูปริกานุเพียรนะครับ มาตามนะครับ ให้มาถ่ายภาพญาติโยมนะครับ แม่ขาวแม่ชี เตรียมภัตตาหารนะครับ วันนี้ได้ยินว่าเป็นร้านรุ่งเรืองโภชนานะครับ จากโน้นนะครับ ตัวเมืองอำนาจเจริญนะครับ พร้อมคณะนะครับ มาทำภัตตาหารถวายทั้งวันนะครับ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวค่อยจะไปถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับนี่ ว่าจะมาสายๆ นะครับ แต่วันนี้ก็เช้าเหมือนเดิมนะครับนี่ แผนกของหวานก่อนนะครับนี่ มาถ่ายวันไหนก็เจอแต่หน้าเดิมๆ นะครับ ของหวานหลายแท้เนาะนี่เนาะ เพิ่นเฮ็ดขนมมื้อใดนี่ หรือญาติโยมเอามาบ่ ญาติโยมนำมาถวายเนาะ โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีโรงทานนะครับ โรงทานพิเศษวันนี้นะครับนี่ เฮ็ดอีหยังล่ะนี่แม่นี่
ห่อเกี๊ยวจ้ะ
ห่อเกี๊ยว ป๊าด ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ กำลังเฮ็ดอีหยังล่ะ ห่อเกี๊ยว ป๊าด ตีโทษนะครับนี่ ร้านรุ่งเรืองโภชนา จากจังหวัดอำนาจเจริญเนาะ อยู่หม่องใดล่ะร้านนี่ฮึ
ข้างธนาคารออมสินครับ
ข้างธนาคารออมสินนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับนี่ แต่คนทำนี่มาหลายจังหวัดเหลือเกินนะครับนี่ <laughs> เอ้า พอกินดีเจ้าก็เฮ็ดเป็นบ่เยอะนี่
ฮะ มันไม่ยากครับ เอาหมูใส่ไว้ข้างใน เอาเกี๊ยวอยู่ข้างนอก
โอ้ มันไม่ยากนะครับนี่
ครับ
เออ นะครับ
เอาหมูใส่ข้างใน ใบเกี๊ยวอยู่ข้างนอก จบ
อยู่ที่บ้านแม่ดวงก็เฮ็ดจังซี่ตลอดบ่
อ๋อ อันนี้ไม่ค่อยคุยกัน
ไม่ค่อยคุยกันเนาะ
คุยกันเดี๋ยวรักกัน
นี่นะครับ นี่กุ๊กรูปหล่อนะครับนี่ โยมณัฐพงษ์ เอี้ยวหมังนะครับนี่ อันนี้ขอขึ้นชื่อของร้านเลยบ่นี่
อันนี้ไม่ได้ทำขายนะครับ ทำเฉพาะถวายพระอย่างเดียว
เอ้า
ไม่ทำ
เมนูนี้จะมีเฉพาะมาถวายที่วัดเท่านั้น
ครับ
เป็นเมนูพิเศษนะครับนี่ ใครบ้างล่ะเป็นเจ้าภาพร่วมกันวันนี้นี่
ก็มีศิษยานุศิษย์ร่วม แล้วก็มีทางแม่ค้าโต้รุ่งอำนาจเจริญ
โต้รุ่งอำนาจเจริญ
ครับ แล้วก็ร้านรุ่งเรืองโภชนา
ร้านรุ่งเรืองโภชนาเป็นหลักเนาะ
ญาติธรรมครับ
ญาติธรรมเนาะ
ทุกส่วน
ลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงตาเนาะ นี่นะครับนี่ โยมณัฐพงษ์ เอี้ยวหมังนะครับ โยมจุฑามาศ กระจิวผานะครับ ร้านรุ่งเรืองโภชนา พร้อมกับทีมงานนะครับ ตลาดโต้รุ่งโน่นนะครับนี่
ถ้ารอบเช้านี่ก็
รอบเช้าเป็นอะไร
6,700 6,700 เอ้ย 6,270 ลูกครับ
6,270 ลูกนะครับนี่ เกี๊ยวนี่นะครับนี่
เกี๊ยว
เด้อ เป็นภัตตาหารพิเศษนะครับ นานๆ ทีจะมีครั้งนะครับ
ทุกทีจะเป็น ทอดมันปลากรายทีนี้มันเป็นน้ำมัน
โอ้
ก็เลยว่า
เปลี่ยนใหม่
ทำถวายพระ
โอ้
ก็เลยเปลี่ยนเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ
นะครับ โยมเขานำเสนออาหารเพื่อสุขภาพนะครับ เพื่อดูแลสุขภาพพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์นะครับ เมนูนี้ทำถวายที่วัดเท่านั้นนะครับ นี่
ไม่มีขายครับ
ไม่มีขาย
ร้านไม่ขายครับ ทำแต่แกงเดียว
โอ้ สาธุอนุโมทนา เมนูพิเศษนะครับนี่ เจ้าของร้านมาเองนะครับ <laughs> มันจะ ข้างพุ้นกับเจ้าของร้านนี้กันบ่คุณ <laughs> ทิดเบิ้มนะครับนี่
เจ้าของร้านแก๊ส
เจ้าของร้านแก๊ส
ตลาดครับ
เออ นะครับนี่ ทั้งญาติโยมทั้งครูบาอาจารย์นะครับนี่ วันนี้ทั้งเช้าทั้งเพลเนาะ
ครับ หมดวันเลยครับ
หมดวันเลยเนาะ นี่เนาะ
แล้วก็จะมีเขียวหวานปลากรายครับ
เขียวหวานปลากรายนี่ขึ้นช่วงไหนนี่
น่าจะเป็นเพลนะครับ
เขียวหวานปลากรายช่วงเพลนะครับนี่
เส้นขนมจีนนั่น 100 กิโลครับ
ขนมจีน 100 กิโล
ครับ
โอ้
แล้วก็ปลากราย
นะครับ
50 โล
เนื้อปลากราย 50 โลนะครับ ร้านรุ่งเรืองโภชนาเด้อนะครับ พร้อมครอบครัวทีมงานนะครับ
เรื่องเดียวครับ
ส่วนแม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อเลยกลายเป็นทีมงาน
เกี๊ยว เกี๊ยวต้องนับก่อน
เกี๊ยวเลยนะครับนี่ นะครับ นะครับ หุ่นจะต่างกันนิดนึงนะครับ ถ้าแม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อนี่ผอมบางร่างเพรียวนะครับ ส่วนอาเสี่ยท่านจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ
ไม่รู้ขนมจีนจะนับด้วย
โยมก็ตั้งใจนะครับ ทำภัตตาหารถวายพระนะครับ วันนี้ทั้งวันนะครับนี่ เกี๊ยวนะครับ และก็มี ยังก็เขียวๆ เหรอ
แกงเขียวหวานเนื้อปลากรายครับ
แกงเขียวหวานเนื้อปลากรายช่วงเพลนะครับนี่
มีไอ้นั่นอีกครับ สายบัวต้มกะทิ อันนี้เดี๋ยวผมทำเอง
สูตรไหน สูตรไหนเนี่ย
นะ สูตรกรุงเทพครับ
สูตรกรุงเทพเนาะ ไปหาที่ไหนสายบัวที่กรุงเทพเนี่ย
สายบัวเขาเอามาถวายหลวงตาไง
โอ้
สายบัวชมพูอะ
เด้อนะครับ
สายบัว ดอกบัว
นะครับ ถ้าอร่อยไม่อร่อยก็โทษโยมพระกิตตินี่นะครับนี่ เด้อนะครับ
ดอกไม้ให้หลวงตาเห็นไหม
ดอกถวายหลวงตา
ดอก เป็นเมนูพิเศษนะครับ นี่อะไร น้ำซุปบ่นี่
ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นที่เป็นลวกเกี๊ยว เป็นน้ำซุป
น้ำซุปอยู่นี่ อันนี้ลวกเกี๊ยวเนาะ
ข้างนอก ข้างนอกสี่หม้อ
ปั้นเกี๊ยวอยู่โน่น แล้วก็มาลวกตรงนี้ แล้วก็
มีน้ำซุปต่างหาก
น้ำซุปต่างหาก
แล้วก็มีผักกวางตุ้งรอง
ผักกวางตุ้งรองอีก โอ้ นะครับ นะครับ นานๆ ทีปีหนนะครับ ออกพรรษาแล้วค่อยจะเจอเมนูพิเศษนะครับนี่ วัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ แป๊บเดียวนะครับ พรรษาหนึ่งนะครับนี่ ผ่านไปผ่านมาแป๊บเดียวนะครับ พรรษานะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ 49 พรรษานะครับ ตั้งแต่บวชมานะครับ ได้ยินเมื่อคืนจนตกใจนะครับ โอ้ นะครับ เหมือนกับนานเหลือเกินนะครับ เด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ หัวอย่าเพิ่งปิดแม่ สิไปถ่ายอยู่ได้นี่ น้ำซุปบ่เนี่ย
นี่น้ำซุปครับ
นี่น้ำซุปนะครับนี่ นี่น้ำซุปนะครับ
เจ็ดหม้อ หม้อเบอร์ 60 สองหม้อครับ หม้อเบอร์ 50 ห้าหม้อ
เกี๊ยวอะไรนะ ชื่ออาหารตัวนี้
เกี๊ยวน้ำ
เกี๊ยวน้ำ
เกี๊ยวน้ำ ข้างในจะเป็นหมู
เกี๊ยวน้ำข้างในเป็นหมูเนาะ
ครับ
นะครับ เมนูพิเศษวันนี้เด้อนะครับ สาธุอนุโมทนาร้านรุ่งเรืองโภชนานะครับ พร้อมทีมงานทุกฝ่ายนะครับ ขอให้โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวย เงินไหลนองทองไหลมา สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย ถูกหวยทุกงวดทุกงวดเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โรงทานน้ำปานะวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ พ่อคำไมยศโยกนะครับ มาประจำการแต่เช้าๆ นะครับนี่
สานี่ขุดสองเทื่อได้ครับนี่ สองเทื่อนี่
คนเก่าคนแก่ของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่
เล่าความหลังให้ฟังอาจารย์
โอ้ย ผู้เฒ่าสิเว้าอิหยังกันบ่เว้าความหลังเนาะ โรงทานน้ำปานะนะครับนี่ เด้อ หนึ่ง สอง สาม ไม่รับครับ ไม่รับครับ
ถ้าใครจัดเป็นที่เรียบร้อยก็นิมนต์มาแจ้งด้วยนะครับ
มาถ่ายภาพ มาถ่ายภาพคนหน้าตาดีเท่านั้นเองครับ
เรียบร้อย ญาติโยมไปสามารถ
นี่นะครับ นี่อ่านไอดีไลน์ได้นะครับ อยู่ด้านหลังนี่นะครับนี่
ก็ให้มาแจ้ง
นักเทศน์นะครับนี่
แล้วก็หัว
เด้อนะ เสียดายเวลาน้อยนะครับ ถ้าให้เวลา 3 ชั่วโมงคงจะพอดีนะครับ
เอกสารหลาย
ตอนแรกคิดอะไรไม่ออกจะพูดอะไรนะครับ พอพูดไปแล้วหาที่ลงไม่ได้เลยนะครับ
แผนกกองอำนวยการมีหลวงปู่บุญเสื่อง แผนก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ นี่ญาติโยมมาทำบุญที่วัดบ้านเก่าบ่อนี่เด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ นี่นะครับ เทพบุตรนะครับ มาดูแลงานช่วยที่วัดนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ โรงทานวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ จะไปไหนมาไหนก็มาที่โรงทานนี้ก่อนนะครับ โรงทานน้ำปานะนะครับ เดินมาเจอกาแฟเลยนะครับนี่ ยังไม่ได้ไปไหนกาแฟมาแล้วนะครับ พระอาจารย์มหาวีรัตน์ วิรัตโนนะครับ เสิร์ฟความตาแจ้งสว่างนะครับ พร้อมด้วยทีมงานนะครับ ก่อนจะถวายภัตตาหารเพลวันนี้นะครับ ก็มาถ่ายภาพก่อนนะครับนี่ เด้อ มีนวดนะครับนี่ คุณโยม โอ้ย ขอโทษขออภัย เพราะจะออกชื่อนี่ลืมเลยนะครับ นวดแผนโบราณนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ถ่ายข้างในไม่ได้นะครับ แม่บุญมี โนรีรัตน์นะครับ บ้านแสนสุขนะครับ มาถวายการนวดที่นี่นะครับเนี่ย เด้อนะครับ มีพระเข้าไป เอ้า สาธุ สาธุ ว่าเป็นไผติ้นดอกเว้ย เอาตามสบายเด้อ นี่นะครับ โยมเดินทางมาทำบุญที่วัดบ้านเก่าบ่อนี่นะครับ นี่มาแต่ไกลแสนไกลนะครับ สาธุอนุโมทนา ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระอาจารย์ไปนวดแล้วบ่ครับ เรียบร้อยแล้ว บ่ได้นวด เอ้า คิวไม่ว่างนะครับนี่ สาธุ สาธุ ขออนุญาตครับผม เข้าไปถ่ายได้บ่นอนี่เนาะ อันเข้าไปถ่ายทางในได้บ่คือนี่เฮือ ถ่ายได้เนาะ ขออนุญาตไปถ่ายโรงนวดนะครับ ไม่รู้ทางเข้าอยู่ตรงไหนนะครับเนี่ย โอ้ คิวเต็มเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ ครูบาอาจารย์ก็มานะครับ เด้อ ผู้ใดถวายการนวดขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อนะครับ อาจารย์ปิดหน้าไว้เลยนะครับ ไม่ต้องการให้เห็นนะครับ <laughs> เด้อนะครับ นี่นะครับ คุณโยมนะครับ แต่ละท่านแต่ละคนเด้อที่มาถวายการนวดวันนี้นะครับนี่ ขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง อายุยืนยาวนานคนละ 120 ปีโน่นเด้อนะครับ มาถวายการนวดแก่ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ <laughs> ถือกาแฟไว้แต่ไม่มีที่ฉันนะครับ ต้องเดินไปก่อนนะครับ <laughs> อาจารย์สมุทรไทย วิสารโทนะครับ อาจารย์ใหญ่ห้องกรรมฐานวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มาดูแลงานนี่นะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ฟังเสียงอยู่ด้านนอก เหมือนด้านในเหมือนจะมีคนเยอะนะครับนี่ ก็เลยขออนุญาตเดินมาแผนกประชาสัมพันธ์นะครับ
ร่วมทำบุญปัจจัยทั้งสิ้น 260 บาท นายสันติชัย กองสุข
พยาบาลต้นนี่เนาะ
100 บาท
สาธุ สาธุนะครับ มาช่วยงานที่วัดบ้านเก่าบ่อนี้นะครับนี่ เด้อ นั่นได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์เหมือนจะคนจะเยอะนะครับ
และครอบครัวร่วมทำบุญในกฐินของทางวัดเก่าบ่อ 700 บาท
ตามเสียงมานะครับ โฆษกเสียงใสนะครับ ตามเสียงมานะครับนี่ นี่นะครับ ทีมงานรับบริจาคนะครับ กองอำนวยการนะครับ <laughs> นำทีมโดยหลวงปู่เชื่อมนะครับ หาหม่องฉันกาแฟได้นี่ เพิ่นถวายกาแฟแล้วบ่มีหม่องฉันอยู่นี่
100 บาท
โอ้ย
160 บาท แม่ลำไย คุณจันทร์ 100 บาท แม่ชีเรียง พิตะลง 1,000 บาท
อยู่นี่บ่มีเด้
เฮ็ดให้แนวให้มันมีให้แนว
มันบ่มี
โฆษกเสียงใสนะครับ อิมพอร์ตมาแต่นู้นนะครับ แขวงคำม่วนนู้นนะครับนี่
บ่มีคือถึง
นางดารุณี
ที่ผมเห็นปู่มาเล่นอยู่
แม่นเถินแต่ก่อนใส่สายบ่ขาด สายบ่ขาดใส่บ่ได้
อิหยัง
ไฟ
โอ้
ไฟเกินสายมันขาด
แม่จันทร์
ผมก็ยังบ่มี
ศรี ลำไย
อันโรงทานหยังคือทางพุ้นเนอะ โรงทานตัดผมบ่
ครับผม ครับผม
ฝังเข็ม
พระอาจารย์
ครับผม ฝังเข็มแล้วครับ
เอ้า ฝังเข็มแล้วหรือบ่ ฝังเข็มนี่ฮะ
จะไปอยู่กับผมไป
ช่วง
เก็บไปเพิ่นแล้วครับ
ปัจจัย 500 บาท
ส่วนมากผมส่วนแต่อยู่นี่ อยู่ดูแลเด้อ
ครับ ครับ
กาญจนะ
ประเภทนี้พวก
ขออภัย
ประมาณ
พ่อมงคล ภารมาศ พร้อมด้วยครอบครัวร่วม
ฉันเสร็จแล้วนะครับ กาแฟนะครับ ออกถ่ายภาพได้นะครับเนี่ย
มานี่ โอ้ย มานี่เด้ ผมบ่ได้ไปถวายวัดคุณเด้ มานี่เด้ ปีกล้วยที่ไปผมได้ปีกล้วย
คุณพ่อชาติ